ผักสวนครัวหลังบ้านปลอดสาร เราปลูกแบบอินทรีย์ ไว้กินเองครับ
ผักสวนครัวหลังบ้านอีกหนึ่ง ที่ประหยัดรายจ่ายได้เยอะนะครับ ปลูกยามว่าง ว่างยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ก็มาปลูก แต่ช่วยประหยัดรายจ่ายได้เยอะครับ
ผักบางชนิดที่ไม่ชอบน้ำขัง เราก็เอาท่อมาวางแล้วก็ขุดดินใส่ ขุดดินใส่แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ คลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันเลยครับ เพราะว่าปุ๋ยกับดินสิได้ ได้ผสมกันได้ ได้ความอุดมสมบูรณ์ หลังจากนั้นเราก็เกลี่ยดิน เกลี่ยดินให้เสมอ พอดินเสมอเสร็จแล้วเราอยากปลูกก็ปลูกเลย พืชที่บ่ชอบน้ำขัง เราต้องปลูกบนท่ออย่างนี้นะครับ จังสิบ่โสดน้ำ แต่ปลูกเสร็จแล้วนี่อย่าลืม เอาหญ้าแห้งหรือเอาฟางแห้ง มากบ มากลบเพื่อที่จะ รักษาความชื้นในดิน รักษาความชื้นในดินเอาไว้ เพื่อที่จะให้พืชที่เราปลูกไป ผักที่เราปลูกไปนี่ ไม่แห้งตาย นี่อย่าลืมแหวกตรงที่เราปลูกด้วย หลังจากนั้นก็รดน้ำเลย รดน้ำให้ทั่วให้ชุ่มชื้นไปเลย นี่ครับต้นบักบวบ พืชที่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ เราก็ทำ นี่ครับปลูกในท่อเลยครับ เอาท่อมาตั้งแล้วก็ปลูกต้นบักบวบเลยครับ เพราะว่า บักบวบเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำขังครับ กำลังออกหน่วย น้ำที่ไหลลงจากชายคาลงมา เราก็จะทำเป็นร่องน้ำนี่ ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำ เป็นร่องน้ำไหลลงมานี่ ไหลมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นกระท่อมนั่งเล่น นี่ครับร่องน้ำ น้ำก็สิไหลมา ไหลมานี้ แล้วก็มาลงบ่อ บ่อตรงนี้ จะทำเป็นบ่อลักษณะเหมือนหลุมขนมครก ไม่ต้องใหญ่มากครับ เพราะเป็นบ่อใน ในสวนครัว บ่อลูกนี้ผมก็สิ ใช้ถุงพลาสติกรอง เพื่อที่จะปลูกบัวนะครับ ตรงนี้ น้ำที่ไหลจากสนามหญ้าลงมา ผมก็จะทำร่องน้ำ มาตรงนี้ครับ นี่ ไหลลงบ่อนี่ หลังจากที่เตรียมบ่อนี่ก็จะล้นมาตรงนี้ นี่ล้นมาตรงนี้ มาลงอีกบ่อหนึ่งบ่อนี่นี่ สิบ่ได้ใส่ถุงยางรองนะครับ จะทำให้ เป็นน้ำซึมลงดิน ซึมลงดินเพื่อ ให้เกิดความชุ่มชื้น หลังจากที่เต็มบ่อนี่ น้ำก็จะล้นนะครับ ล้นมาฝั่งนี้ แล้วก็ไหลไปอีก เป็นบ่อหลุมขนมครกอีกบ่อหนึ่ง ตรงนี้ เต็มบ่อนี่ เต็มบ่อนี่ก็จะไหลไปอีกบ่อทางนู้น ไปทั่วสวนเลย เราจะทำเป็นบ่อหลุมขนมครกนี่ ทั่วสวนเลยครับ การทำบ่อหลุมขนมครก จะทำให้เก็บน้ำแล้วก็รักษาความชื้นในดินได้ดี บ่อหลุมขนมครกแต่ละบ่อนะครับ สิเก็บน้ำไว้ กว่าสิซึมลงดินหมดก็ประมาณ สามถึงสี่ วันครับ ถึงน้ำในบ่อหลุมขนมครกนี่ จะซึมลงดินหมดแล้ว แต่ก็ยังมีความชื้นนะครับ มีความชื้นในดิน เฮ็ดให้ผักของเฮานี่ เขียว ขจี ประหยัด ประหยัดการรดน้ำหลายๆ ได้เยอะเลยครับ
สวนครัวที่ผมปลูกนี่ส่วนมากนี่ ผมจะปลูกสลับกัน จะไม่ปลูกอะไรที่มันเป็นเชิงเดี่ยวนะครับ อันนี้เป็นต้นแมงลัก ข่าแล้วก็ อันนี้พริกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น เป็นต้นแค่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้น ต้นกระเพรานะครับ ต้นมะเขือก็จะอยู่ฝั่งพุ่น ผักสวนครัว ลดรายจ่ายลองทำดูนะครับ